อยากเริ่มพูดหน้ากล้องต้องทำยังไง พูดยังไงให้มันดูลื่นไหล คุยกับเพื่อนที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เขาอยากจะลองเริ่มทำคอนเทนต์พูดหน้ากล้องดูบ้าง จะมาแชร์ในมุมของกันนะคะ ที่พูดหน้ากล้องบ่อยๆ แล้วก็ทำนู่นทำนี่ไปด้วย คนส่วนใหญ่จะเกรงเวลาที่เราเดินไปกดเริ่มบันทึก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ต้องพูด เราอยากแนะนำให้ใช้วิธีนี้นะคะ เดินไปกดกล้องก็จริง แต่ว่าไม่ใช่จะต้องรีบเดินมาแล้วก็พูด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 ยาก แล้วก็รู้สึกเกรงๆ ไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ที่การใช้ก็คือกดกล้องไว้ แล้วก็เดินทำนู่นทำนี่สักนาทีสองนาทีเลยอะพร้อมแล้วค่อยเริ่มพูด มันจะมีความแตกต่างจากการที่เรารับ สาม สอง หนึ่ง แล้วพูด เออ ลองดูนะคะ มันต่างกัน ให้ลดความกดดันไปได้เยอะเลยนะคะ ว่าฉันต้องพูดถึงหน้ากล้องแล้ว แล้วมันก็จะแบบสตันไปแบบ วันนี้ชงกาแฟจากโรงคั่ว The Brutanis นะคะ เป็นฮอนดูรัส ฟินกาโมคาวิสกี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบสายกาแฟ ferment ferment มีรสชาติที่ชัดเจนแนววิสกี้ กาแฟของโรงคั่ว The Brutanis ก็มีขายแล้วที่ cafnco ตลาดกาแฟนะคะ ตัวกันอาจจะเป็นคนที่ถนัดการพูดไปเลยมากกว่าการพากย์เสียงตามเข้าไปนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหากับการพากย์เสียงทีหลัง รู้สึกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แทบจะทั้งหมดนะคะ ไม่มีสคริปต์ คือจะมีแค่หัวข้อประมาณนึงว่าจะพูดถึงเรื่องนี้นะ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือเราควบคุมเวลาได้ยาก เราเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ คลิปมันจะยาวมาก ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มมันก็มีความเหมาะสมของมันอยู่ว่าควรจะอยู่ในระยะ พูดไปแล้วผิดพลาด จะใช้วิธีการแก้ด้วยการพูดใหม่ไปเลยทั้งประโยคนะคะ ใน skill การพูดไปเรื่อยไปเปื่อยเนี้ย ข้อเสียที่บอกมันคือควบคุมเวลาค่อนข้างยาก จะต้องตัดออกไปค่อนข้างเยอะนะคะ หรือไม่ก็ยอมลงแบบยาวๆไปเลย ถ้าคิดว่าสิ่งที่พูดยาวๆนั้นน่ะมันมีประโยชน์ หรือว่าอยากให้คนฟังได้ฟังเต็มๆจริงๆ อาจจะแลกกับการที่อัลกอริทึมไม่ดัน ยกเว้นแต่ว่าวันนั้นจะต้องพูดถึงเรื่องที่มันมีความซับซ้อนหรือว่าเชิงเทคนิคมากๆ ยากๆ อย่างเงี้ยก็ต้องมีการดูข้อมูลมาก่อน แต่ว่าก็จะไม่ได้เป็นแบบต้องพูดอะไรเป๊ะๆ ยกเว้นแต่ลูกค้าบังคับนะคะ ถ้าอยากได้คอนเทนต์ที่ดีจากครีเอเตอร์นะคะ อย่าบังคับให้พูดตามสคริปต์เป๊ะๆเลยอะ ผลลัพธ์มันจะออกมาดีกว่านะคะ อยากรู้เลยอะคนอื่นมีวิธีการฝึกตอนแรกๆแบบไหนกันคะ แต่ทำแบบนี้ไม่ได้กับคอนเทนต์ที่มีเวลาเป๊ะๆ อย่างนั้นนะกันจะใช้วิธี bullet เช่น ต้องพูดถึงเจ้า dripper ตัวนี้ว่ามันมีแนวคิดยังไง เรื่องดีไซน์ เรื่องฟังก์ชันการใช้งาน แค่ bullet มาไกด์ไม่ให้เราออกทะเลก็พอค่ะ อันนี้ง่ายกว่าด้วย เพราะว่าไม่มีคนมีแต่กล้อง ให้คิดว่าเราพูดกับแจกันโคมไฟ พูดกับคนยากกว่านี้อีก